บทที่เจ็ด อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตโพ วินยูหีติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสภุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะ โอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัต ถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสติกินจิเทโวเยสโกปัจฉังทัสสมิงกิเนวาทตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังจยานเยมณีจินดาปิยัง จะทนังสเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัตถวาสเพทุขาวูปสเมนตุเตสักกัตตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปะริลาหูปะสมะ นังธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตถวาสเพพยาวูปสเมนตุเต สักกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยังสังคเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัตถวาสเพโรคาวูปสเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะ โอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัต ตุโนทีปังกะเรเทโวสุโปเสติกินจิเทโว เยสโกปัจฉังทัสสมิงกินเนวาทตาปิยังกันตัง สาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชยานเยมณีจินดาปิยัง จะทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง หิ ตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสเพตุขาบูปสเมนตุเต สักกัตตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปะปะริลาหูปะสะมะนังธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสเพพยาวูปสเมนตุเต สักกัตตวาสังฆรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยยัง ปาหุเนยยัง สังคเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสเพโรคาวูปสเมนตุเต อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังบุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโฆนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชา ตะวังมังโปสัทธุ โนทีปังกะเรเทโว สุ โปเทเสถิกินจิเทโว เยสโกปชังทัสมิงกินเนวาทตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชยานเยมณีจินดาปิยังจะทนังสเพพชยาพหูชนาปิยังมะมะ สักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาส เพตุขาวูปสเมนตุเตสักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปะปะริลาหูปะสมะนังธรรมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสเพพยาภูปสเมนตุเต สักกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังคเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสเพโรคาวูปสเมนตุเต